สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ผมมี แนะนำ หมอนทองที่ผมจัดโปรโมชั่นไปนะครับ1แถม1นะครับ โปรโมชั่นต้นละ1,000 บาท1แถม1แต่ก็มีเพื่อนสมาชิกของผมหลายท่านนะครับที่บอกว่า ใช้ไม่เยอะลงกล่องได้ไหม ใช้ไม่เยอะลงกล่องได้ไหมนะครับ ผมก็เลยบอกว่างั้นผมก็จะคัดย่อมกว่าหน่อยนึงผมก็จะคัดย่อมนิดนึงนะครับแล้วก็ คิดค่าส่ง500นะครับก็จะเป็น 1,500 นะ ก็แบบนี้นะครับสวยๆกันแบบนี้นะ ตอนนี้ทีมงานของผมนะครับก็ กำลังนะครับ นำ มาแพ็คนะครับนำมาแพ็ค เพื่อสมาชิกท่านไหนที่สนใจอยากได้ ทุเรียน รุ่นโปรโมชั่น ซื้อ1แถม1นะครับรุ่น 1,000 บาท ซื้อ1ต้นแถม1ต้นนะครับ แล้วอยากบอกว่าอยากจะให้ส่งลงกล่องให้นะครับ ก็เลยต้องบอกว่างั้นผมขอคิด500เนาะเพราะว่ากล่องมันใหญ่มากแล้วสินค้ามีน้ำหนักสูง งั้นผมคิดที่ 1,500 นะพี่ เพื่อนสมาชิกหลายท่านบอก โอเคเลยโอเคเลย เพราะใครที่สนใจนะครับ อย่างเนี้ย2ต้น ซื้อ1แถม1นะครับต้นละ1,000 บาทคุณมาหน้าสวนผมเนี่ยซื้อ1ต้นแถม1ต้นนะครับราคา 1,000 บาท แต่ถ้าคุณอยากจะให้ลงกล่อง ก็บวก500นะครับเพราะว่าสินค้ามีน้ำหนักนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มแพ็คกันแล้วเนี่ยเครื่องจักรเปิดแล้วตึกตักตึกตักตึกตักหมดเลยนะครับ นี่นะครับให้ดู คัดกันจริงๆนะครับนี่มีหลายรุ่นมีหลายรุ่นนะครับที่แพ็คกันอยู่นะครับตรงนี้นะครับกับบรรยากาศการ แพ็คเกจจิ้งนะครับแต่สิ่งที่ผมจะมานำเสนอไลฟ์สดในวันนี้นะครับก็คือไม่อยากให้หลายท่านพลาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านไหนก็ได้ที่ อยากได้ไม่เยอะอยากจะได้ปลูกอะนะครับแต่ไม่อยากจะมาแต่ไม่สะดวกมา จริงๆมันจะมีอยากได้เยอะๆใช้รถเช่ามีนะครับแต่ถ้าบอกว่าอยากจะใช้แค่ต้น2ต้นแต่อยากได้โปรอะนะ อยากได้โปรผมก็จัดให้นะครับแบบนี้นะสวยๆลองยืนปอยืนหน่อยแล้วปอยืนข้างต้นหน่อย เนี่ยนะครับ ยืนข้างยืนข้างข้าง ถอยอย่างนี้หน่อยถอยอย่างนี้ <laughs> เห็นไหม ชูมือชูมือ นะ โอเคขอบคุณมากครับ เห็นไหมเพื่อนสมาชิกก็ คัดสวยให้นะครับคัดสวยให้ถ้าใครอยากจะลงกล่อง ผมแนะนำว่าคุณสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยตอนนี้แหละเพราะว่า วันนี้ผมคาดการณ์ว่าเพื่อนสมาชิกของเราหลายท่านเนี่ยมาที่สวนนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ อยากจะได้นะครับอยากจะได้นะครับ สั่งซื้อได้เลย โปรโมชั่นที่ผมเปิดไปหน้าสวนก็คือ ต้นละ 1,000 บาทซื้อ1ต้นแถม1ต้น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 มากันเพียบเลยครับเพื่อนสมาชิกของเรามากันเยอะเลย แล้วก็เดี๋ยวบอกว่าวันเสาร์นี้ก็จะมานะครับเดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ยวันที่6เดือน8ครับปี65 8:49 นาที39 วินาทีนะครับ ใครสนใจอยากจะซื้อในวันนี้เพื่อรับสิทธิ์ ไม่พลาดนะครับ ผมบอกช่องทางให้แล้วนะครับว่าถ้าใครจะเอาผมบวกเพิ่ม500เพราะว่ามันจะต้อง กล่องใหญ่วันนี้เราเอากล่องมาโชว์หน่อยดิเอากล่องใหญ่เรามาโชว์หน่อยสิ กล่องใหญ่เราไหน กล่องใหญ่เราอยู่ไหน เราก็จะแพ็คแบบนี้นะแพ็คแบบนี้แหละแพ็คแบบนี้แหละนะครับแต่กล่องใหญ่กว่านี้ กล่องไหนกล่องนี้ใช่ไหม กล่องใหญ่มายังกล่องใหญ่มายัง กล่องใหญ่มายัง นะครับ นี่ ทำงานผ่านเครื่องจักรนะครับเป็นระบบเป็นเครื่องจักรโหดูดิต้นนี้ ดูแขนเราแขนมาเทียบแขนมาเทียบ โอ้โหอย่างเงี้ย นี่นะครับใบสวยใบงามใบสวยใบงามนี่นะครับแล้วก็หนาด้วยนะ แล้วก็ใบหนาด้วยนะครับ ซื้อ1ต้นแถม1ต้นซื้อ1ต้นแถม1ต้นนะครับแต่ถ้าอยากจะให้แพ็ค ลง กล่อง ผมก็แจ้งแล้วนะผมบวก500นะครับ อันนี้คือพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะครับ สมบูรณ์ สมบูรณ์จริงๆด้วยนะครับ อันนี้กล่องของมาเขานี่ครับนี่ทีมงานผมไปเข้าโกดังกล่องมา นี่กล่องเขานะครับเดี๋ยวเราก็จะม้วนยอดอย่างนี้ไปนี่กล่องใหญ่ๆ ดูกล่องเรียกว่าแทบจะเป็นกล่องตู้เย็นไปแล้วนะครับแทบจะเป็นกล่องตู้เย็นไปแล้วนะครับเพื่อสมาชิกทุกท่านนี่เป็นกล่อง ผลิตพิเศษเลยนะอย่างนี้ ให้ดู แล้วก็เราใช้เครื่องจักรในการบรรจุภัณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าก็จะไม่บอบช้ำนะครับมีการแพคเกจจิ้งอย่างดีนะครับซีนเนี่ยอันนี้คือที่แพ็คไปช่วงเช้านี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวนะครับได้หลายลังแล้วนะครับเห็นไหมกำลังขึ้นกล่องขึ้นแท่นอยู่นะครับ ใครที่สนใจผมบอกแล้วนะครับว่าคุณสั่งซื้อได้เลย อันนี้ผมจะไลฟ์ให้กับเพื่อนสมาชิกของผมที่อยู่ใน YouTube ใน Facebook Channel นะครับ ผมจะจบไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ใน YouTube Channel เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนใน Facebook กับ YouTube คุณแข่งกันกับเพื่อนสมาชิกที่มาที่สวนนะครับ เพราะว่าสินค้ามีจำกัดสินค้ามีจำกัดแต่สวยแน่นอน ไลฟ์ให้ดูอย่างนี้เลยไลฟ์ให้ดูอย่างนี้เลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยกำลังคัดใส่ถุงเรียงอยู่เนี่ยสวยแน่นอนครับสวยแน่นอนดู โอ้โห ซื้อ1แถม1นะครับต้นละ 1,000 บวกค่าส่ง500เพราะว่า อันนี้เป็นสำหรับช่องทางนี้ให้สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ อยากจะได้ลงกล่องออนไลน์นะครับก็เลย คำนวณค่าส่งไปด้วยเนี่ยกล่องอย่างนี้เลยเนี่ยกล่องก็เป็น100กว่าบาทแล้วครับยังไม่รวมค่าแพคเกจจิ้งค่าซีลนะครับ ยังไม่รวมขนส่งคิดตังเราอีกนะ <laughs> นี่ยืนปอยืนข้างๆปอยืนข้างๆกล่อง เป็นไง เดินเข้าไปในกล่องเลยเดินเข้าไปในกล่องเลยพี่ดู นี่ กล่องใหญ่จริงๆกล่องใหญ่จริงๆนะครับ capture ไว้ก่อนนะฮะ <laughs> กล่องใหญ่จริงๆนะครับก็ตู้เย็นได้เลยนะนี่กล่องใหญ่ กล่องตู้เย็นเลยนะแล้วก็แข็งมากนะครับแข็งมากนะครับกล่องที่เราใช้บรรยากาศจุภัณฑ์เนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไปให้เพื่อนสมาชิก2ต้นแบบนี้ แข็งแรงสมบูรณ์ แข็งจริงๆนะครับเกรดอย่างดีพรีเมียม นะครับ ใครสนใจก็ได้เลยครับเพราะว่า ผมจะไลฟ์ตรงนี้ไม่นานนะครับกับเพื่อนสมาชิกที่เข้ามาดูกันนะครับผมจะนิ่งให้เพื่อนสมาชิกดูสักแป๊บหนึ่งก็ได้อ่ะ ดูครับแพ็กซีลเก็บความชื้นอย่างดีนะครับนี่ ใช้อย่างดีนะครับทำอย่างดี 1,000 บาทซื้อ1แถม1บวกค่าส่ง500เท่ากับ 1,500 นะเท่ากับ 1,500 นะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีค่าจัดส่งแต่ถ้าคุณบอกว่าผมไม่อยากจ่าย500อ่ะคุณจ่ายค่าน้ำมันมาหาผมได้เลยครับ มาซื้อได้เลยที่สวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้สาขาสำนักงานใหญ่ที่ ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ กับวันนี้นะครับวันเสาร์ มาได้เลยนะเพราะวันหยุดถ้ามาช้า อาจพลาดได้นะครับ 1,000 บาทซื้อ1แถม1ค่าส่ง500ที่ผมไม่บอก 1,500 เพราะจริงๆตัวนี้คือโปรนะครับ1แถม1แต่500เนี่ยผมสำหรับการลงกล่องให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจซื้อไม่เยอะไม่มีเวลามาผมดำเนินการให้ แพ็คซีลอย่างดีเก็บความชื้นอย่างดีนะครับใช้กล่องมีมาตรฐานสูงนะครับแล้วก็ขนส่งอย่างดีนะครับแล้วกล่องมาตรฐานสูง แพ็คอย่างดีด้วยเครื่องจักร machine นะครับแล้วก็เครื่องจักรล็อตสุดท้ายนะครับ ปลายทาง output มันก็ออกมาแบบนี้ครับแบบอันนี้ชุดเล็กนะครับอย่างดีนะครับกล่องอย่างดีตีแบรนด์ ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ วัสดุอย่างดีเพราะฉะนั้นก็มันก็จะ protect ไปให้กับเพื่อนสมาชิกได้มากได้สูงนะครับนี่ ซื้อฝากก็คุ้มแล้วครับอันนี้ถ้าซื้อฝากก็ถือว่าเป็นสินค้า ซื้อฝากได้เลยนะครับเพราะว่าสวยๆกันไปนะครับ นี่ครับเริ่มแพ็คเริ่มซีลนะครับ โอเค ตรงนี้แหละนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้นะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์นิดนึงก็ได้นะครับขอบคุณมากทุกท่านที่แชร์ให้ผมนะครับ โอ้โห มาเต็มเลยเนี่ย ทรายมายืนหน่อยแล้วทรายมายืนหน่อยแล้วกล้วยมายืนหน่อยแล้วคนละข้าง คนละมุมนี่ดูนี่มายืนนี่ใหญ่จริงเห็นไหม โอ้โหดู ทำท่าไง เดี๋ยวผมสัมภาษณ์ทีละคน เป็นไง เอาเร็วๆเชียร์ขาย
ถ้าซื้อสนใจซื้อต้นทุเรียนของเรานะคะ มาซื้อได้เลยค่ะ
นี่กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่นี่ต้องมองหน้าพี่
ต้นทุเรียนของเรารับรองแข็งแรงค่ะ
แข็งแรง
แข็งแรงทุกต้น สวยทุกต้นค่ะ
สวยจริงๆนะ
สวยสูงมาก
สวยสูงสวยสูงสวยสูง
สมราคาแน่นอน
สมราคา
ต้องมาซื้อที่ลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เท่านั้นค่ะ
กับ หรือจะสั่งออนไลน์อย่างนี้ก็ได้นะ
สั่งออนไลน์ก็ได้ค่ะ ลงกล่องพร้อมค่ะของพร้อมมาก
พร้อมนะ ได้ขอบคุณมากครับ อีกท่านหนึ่ง
สวัสดีค่ะ สินค้าเราดีมีคุณภาพแน่นอนค่ะ ถ้าท่านใดพลาดในการซื้อสินค้าโปรโมชั่นนี้นะคะ รับรองคุณเสียใจแน่นอนค่ะ โปรโมชั่นนี้มีไม่มากนะคะ ถ้าคุณลูกค้า มัวแต่ลังเลช้าอดแน่นอนค่ะ
อดแน่นะครับท่านอื่นซื้อก่อนนะ ขอบคุณมากครับผม โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านที่ดูไลฟ์นี้ผมไลฟ์สดๆนะแพ็คจริงๆส่งจริงๆแพ็คจริงๆแล้วก็จะส่งจริงเดี๋ยวก็จะมีผู้ให้บริการมารับถึงสวนไปจะส่งให้กับเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้อยู่ที่ตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ สวยๆนะครับคุณสมบูรณ์บอกขอบคุณมากครับ โปรโมชั่น1แถม1มาซื้อหน้าสวนได้เลยนะครับ1แถม1ต้นละ 1,000 บาทแต่ถ้าอยากให้เราส่งอย่างนี้ผมคิดเพิ่ม500เพราะว่าต้นมันใหญ่มากผมใช้กล่องใหญ่มากผมใช้วัสดุอย่างดีในการจัดส่งให้กับเพื่อนสมาชิกครับ แล้วพบกันครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ